สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และ SNP เสนอรายการ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร รายการที่จะบอกสรรพคุณต่างๆของสมุนไพร ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสุขภาพที่ดีกับคุณ และสมุนไพรที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือ โกจิเบอร์รี่ค่ะ โกจิเบอร์รี่หรือชื่อที่เรารู้จักกันดีก็คือเก๋ากี้ ชาวจีนนิยมนำมาเป็นส่วนผสมในยา อาหาร และเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ อีกทั้งยังมีสรรพคุณช่วยบำรุงประสาท บำรุงสายตาได้ดีอีกด้วย ส่วนรายละเอียดและสารสำคัญต่างๆ เราไปถามผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ผลของโกจิเบอรี่จะมีสารสำคัญเป็นกลุ่ม amino acid และแร่ธาตุหลายชนิด มีเบต้าแคโรทีน ซีแซนทีน วิตามิน A B1 B2 และวิตามิน C นอกจากนี้ยังมีพวกโพลีแซคคาไรด์และฟลาโวนอยด์ ที่จะทำให้มีคุณสมบัติช่วยบำรุงสายตา เพิ่มความสามารถในการมองเห็น ลดอาการอ่อนเพลีย บำรุงร่างกาย ช่วยเสริมภูมิต้านทานของร่างกาย ช่วยลดคอเลสเตอรอลและลดระดับน้ำตาลในเลือด คุณสมบัติที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระและช่วยลดความเสื่อมของเซลล์นี้ จึงมีการนำเอาสารสกัดของโกจิเบอรี่ไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ Anti Aging ที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายค่ะ
ส่วนในตอนหน้าจะพบกับสมุนไพรตัวไหนนั้น อย่าลืมติดตามใน Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ